สวัสดีครับ วันนี้เราก็มากินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะ ตามคำขอ
ใครแพ้โดนแป้ง
ใครแพ้ หน้าขาวนะ
ขาวเต็มจั๊วะ เต็มแบบหน้าเลย
ถ้าเกิดใครชนะแล้วกินน้ำได้ ใครแพ้หน้าขาว
ใช่
เรามากันสองคนนะครับ
นะ
กะวินไป หน้า ไปนานะทุกคน
ไปสวน
ก็จัดมาตามคำขอ FC ขอมาก็ จัดไม่จัดไม่ได้นะครับทุกคน
นี่ ทำตั้งนานแล้วเย็นหมดแล้ว
เนี่ย ก็จะมีไข่ลวกด้วยนะ ผมต่อให้มันผมเอาไข่2หน่วยเลย มันก็หน่วยเดียว
หน่วยเดียวก็ไม่ครับทุกคน ไม่อะไร ไม่เหลือ ไม่ใช่ ไม่หมด ไม่หมดอยู่แล้ว แต่ก็ไม่รู้ รอดู
ผมว่าจะไม่ค่อยทำคลิปเนาะ อยากทำตอนไหนก็ทำ เพราะว่าอันนี้มีคนดูอ่ะ คลิปที่ผมลงก๋วยเตี๋ยวไปใช่ไหม มีคนดูแค่3คนน่ะ อันเนี้ย ใครเห็นคลิปนี้ก็แชร์ไปเยอะๆนะ ถ้าแบบคลิปหนึ่งคนดูสัก100สัก1,000แบบเนี้ย ก็จะ เอาแบบลงทุกวันเลยไหม
ลงไปเที่ยวไปสวนไปนาอะไรแบบนี้ไปนาถ่าย
เราจะมาเริ่มเลยนะ ใช่ครับ เนี่ยใครแพ้ก็โดนแป้งไปเลยหน้าขาวครับ
มาเริ่ม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไข่แดงแข็ง ลองดิ
เอาวะไปเริ่มหนึ่ง
ไม่เผ็ด
ร้อนว่ะ
มันจะแบบไม่ค่อยมีเสียงเพราะไม่ได้ใส่ไมค์นะ
เต็มๆ โอ้
กินไปได้เยอะมาก
กินน้ำได้ แค้น
ไม่เผ็ด ธรรมดา
มันแค้นอะ
แต่ก็คล้ายเหมือนกัน มันกินได้โคตรเยอะเลยคนนี้เนี่ย ดูผมสิ แค่นี้
โอ้ เอาอะไรมาพูดวะ
แค้น โอ้ย กินได้โคตรเยอะเลยผม มาก เยอะมาก
กูจะแพ้เด็กแล้วทุกคน เรียบร้อย คลิปนี้ต้องถึง 1,000 ซับนะทุกคน
หมด
เออ ผมหน้าขาวนะครับทุกคน
หน้าขาวแน่นอน
พยายาม FC นะเนี่ย
ผมจะมือใส่แป้งนี่
แต่คนดูกูแค่สาม
สองมือนี่ แปะ ไหนเหี้ยนี่ แปะเข้าไปหน้าเลย ไม่เผ็ด อะไรให้กินน้ำกี่แค้น
แต่ก็ไม่แปลกหรอกที่ผมแพ้อะ ไข่ผมสองหน่วยอะ
โอ้ ไข่สามหน่วยยังชนะเลย รีบกิน รีบกิน <laughs> นี่รีบกิน เฮ้ย ข้าวเที่ยงอะไรมากินตอนบ่ายเนี่ย <laughs> เมื่อวานก็กินข้าวเที่ยงตอนบ่าย 3 นะครับทุกคน
ข้าวเที่ยงผมกินตอนบ่าย 3 นะครับทุกคน เออ
เออ เมื่อวานก็กินข้าวตอนเที่ยง เอ้ย ข้าวเที่ยงตอนบ่าย 3
สวบเข้าไปแบบ โอ้ มารยาทดีนะ
เออ มารยาทดีมากครับ
สรุปคือกูหน้าขาว
เป็นคนขอเองก็จัดเอง
แล้วก็มีอีเดียวนั่นแหละที่ขอกู แล้วก็มารังแกกูอะไรอย่างเงี้ย รังแกให้กูหน้าขาวอะ เอ้ย ขอเต็มๆ คำครับทุกคน ไม่ใช่ทุกคนหรอก คนเดียวนั่นแหละดูช่องกูอะ
ห้าคนยังไม่ถึงเลย
ถ้ามึงดูอยู่อะ เต็มกองตีนกูแน่ <laughs> ไม่ใช่ คือแบบแชร์ให้คนอื่นดูด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะเม้นได้ไหม เออ มันจะเม้นได้ก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่รู้มัน อร่อย มาขอกินเต็มๆ คำ
พี่มาร์ค พรุ่งนี้วันอะไร
วันเสาร์
อ๋อ แล้วพรุ่งนี้ได้ไปโรงเรียนไหม
ไม่ได้ไป
อ๋อ แล้วพี่มาร์คการบ้านเสร็จยัง
ยัง เหลือแบบคณิตศาสตร์
อ๋อ แล้วตอนเมื่อวานพี่มาร์คกินข้าวกับอะไรตอนเย็น
กินกับแฮมเบอร์เกอร์
แล้วตอนเช้ากินกับอะไร
โอ๊ย กูจะได้กินไหมเนี่ย ปะโถ
อ๋อ โอเค โอเค ไม่ถามแล้ว
ถามไปเรื่อยๆ โอ้ อิ่มอะ สี่ห้าทุกคน
เบิร์ดแต่ก็แซ่บ
ถ้าคลิปนี้ คนดูถึง 1,000 ผมจะจัดหมูกระทะชุดใหญ่มาเลย มากินนะ
ต่อไปถ้าแบบมีทุเรียน ก็จะกินทุเรียนถ้าคนดูเยอะๆแบบแล้วถ้าได้ตังมาก็จะไปกินทุเรียน
โบนัสออกจาก แป้งตัวนี้ผมบอกเลยว่าหอมมันใช้ดีมาก แป้งอะไรไม่รู้นะครับผมอ่านไม่ออกว่ามันเป็นภาษาอังกฤษ
แป้งหมา
เพราะว่ากูปึก
ไหน อ๋อไอ้นี่ผมอ่าน
อ๋อแป้งอาชิโชนะครับทุกคน
ไอ้นี่ผมอ่านออกอยู่
แป้งอสุจิ
โอปึ๊กจ้ะ <laughs> อ่านบ่ออกหรอก
เบบี้ไมล์นะแป้งตัวนี้ นะครับสปอนเซอร์เขาได้นะ อันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นสปอนนะแต่สปอนเขาได้28 บาทถูกมากสปอนเขาได้
ตามเซเว่น ใครไปซื้อได้
ซื้อตามร้านค้าตามเซเว่นตามห้างอะไรก็ได้หมดนะ
ซื้อได้หมดซื้อเอง
ถูกคุ้มหอมหวะไม่ใช่
<laughs> ลูกกุ้งหอมมาก
หอมนุ่มแบบ ผิวไม่เหนียวลื่นมัน ไม่เหนียวเนาะ
หอมหวาน
แซ่บ
ไม่เผ็ด นี่กินต่อมาเรื่อยๆน้ำก็ไม่แทบอยากกินแต่ก็มีน้ำไว้เพื่อแค้น
แค้นบางครั้งก็ต่อยถ้วยนะทุกคน มาร์คพาแคท ช่องใครเนี่ย คนทำก็หน้าตาดีมากเลยนะ ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ แซ่บ
พ่องตายไอ้เหี้ยขังชิบหายแม่งเลย ครับ
ถึงเวลาหน้าขาว
หน้าขาวเลิศ อยากขำ อยากขำอยากขำ
เทนะ
มาสองมือสองมือเดี๋ยวบีบให้เดี๋ยวบีบให้
บอมันเปลือง
ไปหน้าขาวได้
อ๋อมาทิวมันเยอะนะ
โปะเลยของจริงเขาเต็มมือนี้อีก
แต่นี่มันเยอะไง
โอ้ยของจริงนะทุกคนเขาล้นมือนี่
มันเปลืองไง
ไปแปะเลย บอกแปะเดี๋ยวแปะให้ได้นี่
เดี๋ยว สาม
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ศูนย์
เริ่ม
ครั้งสุดท้ายแล้วนะ
สาม
แต่ก็ยังไม่ท้ายสุด
สอง หนึ่ง แปะ
ถ้าไม่เพื่อคนดูกูไม่ทำแล้วนะ ถ้าคลิปนี้ไม่ถึงแสนซับ ไม่ถึง 1,000 คนหรือ 100 เนี่ย กูจะไม่ทำอีกเลยคลิปแบบเนี้ย สาม สอง หนึ่ง โอ้ย
ดู เต็มนี่เลยนี่
โอ้โห
เต็มครับ มือขาวหน้ากางเกงเต็มนะครับ เสื้อ ดูเก้าอี้ บ๊ายบายนะครับ เจ้าของคลิปไปล้างหน้า บ๊ายบาย